สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gun Gulf ลูกชาวสวน วันนี้เราก็อยู่ในรถกันอีกแล้วเช่นเคยเดี๋ยวจะมาพูดคุยเรื่องอะไรเดี๋ยวก็เชิญเพื่อนๆรับฟังกันได้เลยนะครับ
อืม
ครับก็ตอนนี้เราก็อยู่ในรถกันอีกแล้วเช่นเคย นะก็เข้าสู่ช่วงพูดคุยในรถระหว่างทางไปส่งปาล์มนะขนอมสีชนอีกแล้วเช่นเคย นี่น่าเป็นรอบที่3ที่ผม ไปส่งโรงงานนะครับหลังจากที่เขามีปัญหานะเกี่ยวกับ ร้านปิดบ้างนะ ร้านไม่รับซื้อบ้างนะโรงงานหยุดรับซื้ออะไรพวกนี้มั่งนะครับราคา ตกต่ำมั่งนะก็นี่เป็นรอบที่3แล้วที่เราวิ่งโรงงาน นะเข้ารอบที่3แล้ว นะลืมบอกวันที่นะวันนี้เนี่ยเป็นวันที่27มิถุนายน2025 หรือ 2568 นะผมห่างหายจาก การถ่ายวิดีโอลง YouTube ไปก็ค่อนข้างที่จะหลายเดือนแล้วมั้งนะหลายเดือนไหมโชเฟอร์
อือฮึ
น่าจะหลายเดือนแล้วแหละเพราะว่า ไม่รู้จะถ่ายเรื่องอะไร นะและไม่รู้จะพูดอะไรด้วยนะแต่วันนี้ก็ถ่ายบันทึกไว้ว่าเราตัดปาล์มวันที่เท่าไหร่นะไม่มีอะไรมาก นะก็เช่นเคยนะอยู่ในรถก็จะพูดเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับอาชีพ ที่เราทำ นะการบรรทุกปาล์มอะไรพวกนี้นะ แล้วก็จะตอบคอมเมนต์นะครับเขาคอมเมนต์นะก็ยังมีคนมาคอมเมนต์ในคลิปเก่าๆเยอะแยะมากมายนะบางทีผมก็ไม่ได้พิมพ์ต่อไปนะเดี๋ยวก็มารวมตอบในคลิปนี้ นะเดี๋ยวคอมเมนต์แรกเกี่ยวกับ D-Max กันก่อนเลยนะก็คือเขาถามว่า D-Max เป็นไงมั่งนะอัปเดตอาการหน่อยใช้งานดีไหมมีปัญหาอะไรเพิ่มเติมมาก
ไป
นะ D-Max นะรุ่นนี้ของผมเนี่ยเป็นปี 2022 นะ ต้นปีหน้าเนี่ยก็จะหมดแล้วนะจะเป็นไทยแล้วนะไม่แน่ใจว่าซื้อกันไหมหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ก็ปี 22 นะ ผมสรุปปัญหาที่ผมเคยเจอมาตั้งแต่ปี 22 มาจนถึงบัดนี้นะปี 2025 25ไหมนะ
อือฮึ
25 นี่ก็กลางปี 25 แล้วนะกลางปี 25 ก็ อะไรนะ
เจอะไรหน่อยเลยเนาะ
เจ๊อะไรร้อยเลยเจ๊สู้ไม่ได้นะราคาเพราะของเรามันกระโดดเกิน
<laughs>
เนี่ยถ้าไปโรงงานเนี่ยราคาก็จะกระโดด ตามร้านก็จะทำใจนะแล้วแต่สะดวกเลยอย่าไปคิดมากนะบางคนก็สะดวกขายร้านบางคนก็สะดวกขายโรงงานลองหักลบกลบหนี้กลบต้นทุนดูว่ามันคุ้มหรือเปล่านะแต่ของไหนหัว
ถึงรือเราก็มาผ่อนรถอยู่แล้ว
แต่ของในหัวเราเนี่ยก็คือเป็นสมาชิก RSPO นะสามารถไปส่งได้ตลอดเวลาเลยจะมากจะน้อยแกส่งได้หมดนะไม่เกี่ยวกัน
แล้วก็เราก็มีรถอยู่แล้วรถพร้อมคนพร้อม
รถพร้อมคนพร้อม
คนยกพร้อมคนขับพร้อม
ใช่ก็ไปได้ตลอดเวลานะหรือว่าจะขายร้านก็ได้แล้วแต่จังหวะ
ได้แต่ความพร้อมของคนด้วยแหละ
ไม่ว่ากัน
มันหลายๆอย่าง
นะ ก็เอาอัปเดตปัญหาของ D-Max นะไม่มีแล้วนะปี 2025 เนี่ยก็เคลียร์จบหมดแล้วนะดิฟล็อกไม่เข้าอะไรพวกนี้หลักๆไม่มีนะ
ไม่มีคือไม่มีขายแล้ว
มีนะรุ่นใหม่ก็อัปเดตออกมาสวยงาม
อืม
ก็ปี 22 เนี่ยใครจะซื้อมือ2นะถามว่าเล่นได้ไหมได้นะครับปัญหาหลักๆที่ผมพบเจอนะของ D-Max เนี่ยก็น่าจะเป็น Diff Lock เนี่ยถ้าคุณจะซื้อมือ2ลองเช็คดู Diff Lock ดีหรือเปล่า นะใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพของมันหรือเปล่า นะ แล้วก็ การตั้งศูนย์หน้านะศูนย์หน้าล้อเนี่ยพวงมาลัยเอียงอะไรพวกนี้นะตั้งได้ นะก็ลองเช็คดูการกินหน้ายางในอะไรพวกนี้นะ ถ้าใครซื้อมือ2เล่นได้นะรุ่นนี้น่าราคาจะถูกกว่ารีโวนิดนึงนะ
นิดเดียว
นิดเดียวนะครับนิดเดียวบอกได้คำเดียวรุ่นนี้นะรุ่นปีใหม่ๆนะปี 20 ถึงปี 25นะราคาโฟวินเนี่ย ก็ตึงนะตึงใช่ไหม
เอาง่ายๆก็ตัวที่มี diff lock อ่ะ
ตัวใหม่ๆตัวหน้านี้เนี่ยมันก็จะตึงหน่อยนะผมบอกได้คำเดียวราคาจะตึงๆหน่อย นะน้องๆรีโวนะแพงกว่าถูกกว่ารีโวนิดนึงถ้ามือสองนะครับ
ก็ราคารถมันก็ถูกกว่าดีโวอยู่แล้วไงตอนมือหนึ่งอ่ะ มันก็ไปตามสภาพราคารถของมัน
ใช่แล้ว นะซื้อเล่นได้ไหมได้นะแต่ว่าเช็ค diff lock หน่อยเช็คศูนย์หน้านะ ปัญหาที่ผมเจอก็ประมาณนั้นแหละใช้ได้นะใช้ได้ นะ ถ้าสำหรับใครที่ชอบ D-Max นะรูปทรงองค์เอวมันเนี่ยก็ใช้ได้ นะแต่อย่าลืมนะถ้าคนชอบแบบความว่องไวนะของคันเร่ง นะก็ต้องไปรีโวนะแล้วแต่คนชอบเลยแต่ส่วนตัวผมได้ทั้งเพได้ทั้งหมดนะขับทั้ง2ยี่ห้อแล้วก็ไม่ ใช้ได้นะงานหนักใช้ได้ใช้ดีทั้งคู่ นะครับ โอเคนะเกี่ยวกับรถ บรรทุกปาล์มนะคอมเมนต์ที่เขาถามมา ก็ประมาณนี้นะส่วนไอคอมเมนต์อีกคอมเมนต์หนึ่งที่อยู่ในเจ้าคลิปของตัว LDA นะของ ไอโชเฟอร์สีขาวนะ ข้อเสียนะที่พบเจอในเจ้าD-Max 1.9 นะเห็นแล้วมีเยอะเหมือนกันนะผมทำไปนานแล้วนะคลิปตัวนั้นนะ3ข้อเสียหรือว่า5ข้อเสียไม่รู้ของ D-Max 2021 นะ 1.9 LDA เป็นรุ่นที่ขายดี นะเป็นรถของโชเฟอร์หนุ่มนะที่ว่า3ข้อเสียอะไรมันเนี่ย ก็มีคนมาคอมเมนต์เยอะนะว่า1.9 จะเอาเท่าไหร่อะไรมันก็ตามนะ นะก็มาพูดคุยเพิ่มเติมนะบางมันเป็นคลิปนานแล้วนะเป็นคลิปที่มียอดวิวนะ มันเรื่อยๆของมันนะ YouTube มันดีอย่างนึงก็คือมันก็จะคนไปดูมันก็ได้เรื่อยๆอะไรพวกนี้นะได้ยอด เวลาผมไปเช็คใน YouTube Studio เนี่ยก็ไอ้นั่นแหละข้อเสียของ 1.9 เนี่ยดูเยอะนะเดี๋ยวมีอนาคตถ้ามีอารมณ์ในการทำคลิปเนี่ยเดี๋ยวจะทำเกี่ยวกับ 1.9 ใน MU-X นะเครื่องยนต์ 1.9 เนี่ยต้องบอกกันก่อนนะเนี่ยผมอยากพูด นะตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะแต่ว่าไม่มีโอกาสนะพอดีผู้ประชุมผู้ปกครอง
พูดกับเขาเหรอ่ะพูดกับกูเหรอ
พูดกับกล้องนี่แหละ
อ๋อ
<laughs> ก็คือคนใช้ ไม่บ่น คนบ่นไม่ใช้นะ
ส่วนใหญ่คนที่มาบ่นก็คือขับ โตโยต้า
กับค่ายอื่นนะค่ายอื่นค่าย 2.4 มั่งค่ายนู่นนี่นั่นมั่ง นะก็อย่าไปฟังมากนะต้องฟังจากผู้ใช้งานจริงนะอย่างเราเนี่ยผมใช้งานจริงบอกตรงว่ามันใช้งานได้ <laughs> นะข้อเสียที่ผมพูดไปมันก็มีไหมมันก็มีนะมันก็ตรงตามที่ผมพูดนั่นแหละโอ้4 บาท 10แล้ว ก็ตรงตามที่ผมพูดนั่นแหละเพราะว่า มันก็เรารับได้อะมัน ก็ถ้าใครรับได้ก็ใช้รับไม่ได้ไปซื้อค่ายอื่นนะแต่ส่วนมากก็จะโจมตีเรื่องนั่นแหละ 1.9 พันนั้น 1.9 พันนี้ มันใช้งานได้นะผมมองว่าใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยดีเลยค่อนข้างจะเยี่ยมเลยนะมันจะช้าๆหน่วงๆนิดเดียว นะก็ปรับตัวนะปรับตัว นะอย่าไปฟังเยอะนะ ในคอมเมนต์นะไปอ่านเยอะไม่ใช่ฟังเยอะ นะก็เสียมันก็มีนะมันไม่มี perfect หรอกบางคนก็อยากได้ความแรงแม่งบางคนแปลกนะอยากได้ความแรง นะแต่ต้องการประหยัดน้ำมันด้วยมันทำไม่ได้นะ มันทำได้ไหมมันทำไม่ได้นะทำได้แต่ก็ไม่ใช่แนวทางของมันนะ ถ้าไม่นั้นก็คงไม่ทำ 1.9 กับ 3,000 นะหรือว่า 2.2 กับ 3,000 อะไรพวกนี้นะหรือว่า 2.4 กับ 2.8 นะแน่นอนเครื่องใหญ่มันต้องแรงนะมันต้องนู่นนี่นะ ต้องเข้าใจด้วยนะบางคนไม่เข้าใจว่า 1.9 พันนั้นพันนี้พันนู้นมันดีนะผมใช้งานแล้วโอเคนะภาษีดีประหยัดน้ำมันดี บำรุงรักษาประหยัดดีมีที่แต่งก็แรงดีนะ ซื้อได้ไหมมือสองนะตอนนี้ 1.9 ก็น่าจะเป็นมือสองแล้วก็รถค้างสต็อกแล้วนะในปี 2025 เนี่ย ซื้อได้นะใช้ดีนะผมว่าใช้ดีใช้ทั่วไปเลยอย่าไป นั่นมากนะขึ้นอยู่กับการใช้งานนะใช้งานทั่วไปนะรับลง ขับจากบ้านไปที่ทำงานเฉยๆบรรทุก1ตัน2ตันก็ยังได้นะผมมองว่ายังได้นะทางเรียบทางเสมอได้ ก็เลือกให้มันเหมาะสม นะก็พูดเหมือนเดิมนั่นแหละพูดตั้งนานแล้ว นะ 1.9 มันก็ดีนะแม้ว่าจะอยู่ใน body MU-X อยู่ใน body MU-X มันก็ใช้งานได้ปกตินะผมก็ใช้อยู่มันก็ได้อยู่ <laughs> แต่บางคน ก็ว่ามันอืดก็ลองไปปรับแต่งดูนะบางคนมันจะแรงไปถึงไหนรถติดตายหายแล้วนะก็พูดเหมือนเดิมนะพูดซ้ำๆเดิมๆผมก็ไม่ค่อยอยากจะพูดเลยเพราะว่าพูดเหมือนเดิม นะเพราะความจริงมันก็มีเพียงหนึ่งเดียวนะกูไม่ใช่โคนันใช่ไหม โคนันมึงรู้จักปะ <laughs> ก็นั่นแหละเลือกให้มันเหมาะสมนะบางคนก็ผมเห็นนะแม่งบางคนเลือก 3,000 ก็ยังไปจูนไปใส่คันเร่งก็บอกว่ามันยังไม่ได้มันยังไม่แรงเห็นไหมมันความอยากของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันมันไม่เท่ากัน นะมันก็แล้วแต่งบประมาณของแต่ละท่านแต่ละคนนะว่าจะใช้งานแบบไหนแต่ส่วนตัวผมมองว่า 1.9 พอครับ พอแล้วนะประหยัดดี นะแม้ว่าจะมี 2.2 มาก็ดีนะ 2.2 ก็ดีนะก็ดี นะในคลิปนั้นนะคลิปที่ผมทำไปเดี๋ยวมีโอกาส ก็ มาอัปเดตหน่อย นะอัปเดตสถานการณ์หน่อยว่าเฮ้ยเป็นยังไงบ้าง นะ ข้อเสียยังเหมือนเดิมเปล่าอะไรพวกนี้นะแต่ก็อย่างว่าแหละข้อเสียก็เหมือนเดิมที่พูดไปตั้งแต่ต้นนู้น ก็ได้ นะครับ โอเคนะหลักๆก็น่าจะประมาณนี้นะแล้วก็เกี่ยวกับงานของเรานะปาล์มบรรทุกปาล์มนะบรรทุกปาล์มบรรทุกปุ๋ยก็ เนี่ย ก็วิ่งไปกลับก็ ไปกลับ60 โลนะขนอมสีชนนะครับ ใครอยู่ ใครสะดวกก็ไปได้นะใครไม่สะดวกก็ขายลานนะ ราคาปัจจุบันนะณลานขนอมเนี่ยผมเพิ่งเห็นเมื่อกี้นะวันนี้วันที่27 มิถุนายน 2025นะก็4 บาท 10แล้วนะโรงงานก็ไม่รู้เท่าไหร่นะเดี๋ยวไปรอดูอีกทีนึง แต่ก็แล้วแต่สะดวก นะ โอเคนะคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะถ้าชอบคลิปนี้ไงก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะหายไปนานแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า นะสำหรับนี้ก็สวัสดีครับผม